ดูกันนะครับสำหรับไพ่ใบที่1กรรมที่1ไพ่ใบที่2กรรมที่2และไพ่ใบที่3กรรมที่3เรามาดูกันนะฮะสำหรับเลข4บ้านสีขาวนะครับ ไพ่ใบที่1คุณได้ไพ่ใบนี้ครับ ที่จีนด้วยนะครับไพ่ใบที่1นะครับเป็นรูปหญิงสาวนะครับแล้วก็ถูกงูรัดนะฉันถูกงูรัดนะโอเคแล้วเรามาดูกันนะสำหรับไพ่ใบนี้นะครับนะคุณมักจะมีเคราะห์กรรมเรื่องเกี่ยวกับนะเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าเรื่องชู้สาวเรื่องมือที่3นะครับเข้ามาเกี่ยวข้องได้นะครับอาจจะเป็น ไม่ได้เรื่องใหญ่มากก็ได้นะครับนะแต่ส่วนใหญ่มักจะมีเรื่องเกี่ยวกับงูนะเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับที่มักจะปิดบังอำพรางซ่อนเร้นนะครับหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ เกี่ยวข้องกับความเจ้าชู้นะเพราะงูเนาะก็เหมือนเท่าหัวงูอะไรเงี้ยครับเป็นเคราะห์กรรมเรื่องเกี่ยวกับความรักโดยตรงนะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีนะครับสำหรับบ้านสีขาวคุณมักจะมีเรื่องเกี่ยวกับมือที่3หรือว่าไม่ตัวคุณก็ตัวแฟนคุณนั่นแหละจะต้องมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาที่ทำให้เรานั้นแยกย้ายกันออกมาเพราะเนื่องจากว่า ไพ่ใบที่1มันบ่งบอกถึงเคราะห์กรรมนะครับนะเรื่องเกี่ยวกับความรักนะครับนะคุณจะอยู่เป็นโสดจะดีกว่าที่จะมีคู่นะครับบอกได้เลยสำหรับบ้านสีขาวนะ อ่ะตรงหรือเปล่าพิมพ์กันด้วยนะครับขอบคุณพี่แมวศศิการนะครับแล้วก็คุณณัฐรินทร์นะ47นะครับแล้วก็รวยอ่ะนะครับกรรมอันที่1ใช่ไหมครับเรื่องเกี่ยวกับความรักความรักมันจะไม่ลงรอยนะครับนะถึงมีคู่เขาก็อาจจะแบบว่ามีอะไรที่มันดูแตกต่างจากเราจังเลยไม่ชัดเจนนะครับนะโดยประมาณแบบนี้นะฮะโอเคเป็นแบบนี้หรือเปล่าน้องณัฐรินทร์นะเป็นแบบนี้หรือเปล่าจ๊อบพี่จีนวายนะเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับพี่แมวศศิการนะฮะนะครับ นะแล้วก็มีเรื่องนึงนะครับก็คือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพปวดเนื้อปวดตัวอะไรอย่างเงี้ยฮะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเส้นเกี่ยวกับการปวดตัวเกี่ยวกับการเมื่อยเนี่ยลักษณะแบบนี้ด้วยนะครับ ต่อไปนะครับไพ่ใบที่2นะครับตายแล้วขอคู่ค่ะ <laughs> ไพ่ใบที่2นะครับเรามาดูกันนะครับว่าเจ้ากรรมนายเวรนะครับหรือวาระกรรมของคุณตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันวันนี้ที่มันติดมาด้วยนั้นวาระกรรมที่2คือวาระกรรมนี้ครับ ยังไม่พ้นกับเรื่องความรักรักใคร่ๆเห็นไหมฮะมาจะถูกคนอื่นรวมหัวกันนะแล้วก็ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับรักสามเศร้าเราสามคนนะหรือเราอาจจะไปเจอคนเจ้าชู้หรืออาจจะเจอเรื่องราวที่ไม่ค่อยลงรอยเรื่องเกี่ยวกับคนสุมหัวกันนะรวมตัวกันหักหลังเราหรือว่าแทงข้างหลังเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักฉันชู้สาวก็ได้หรือจะเป็นเพื่อนหรือว่าธุรกิจก็ได้มักจะถูกคนอื่นนั้น รวมตัวกันแล้วก็หักหลังเราประมาณนั้น นะครับหรือว่าหาพรรคพวกเข้ามาเป็นกลุ่มเป็นก้อนด้วยกันประมาณนั้นครับนะ เนี่ยก็เท่าที่ดูนะครับเป็นเรื่องของความรักทั้งสองเรื่องเลยว้าวแสดงว่าบ้านสีขาวนี่ค่อนข้างจะมีจิตใจรักใครรักจริงเนาะถึงได้เป็นเช่นนี้นะครับนะแล้วมาดูไพ่ใบสุดท้ายนะครับพี่จีนบอกว่า ไว้ตายแล้วขอคู่ค่ะแม่นเกินไปแล้วค่ะนะโอเคเรามาดูไพ่ใบสุดท้ายนะครับสำหรับบ้านสีขาววารกรรมที่3อะไรนะครับกรรมอะไรที่คุณติดตัวมาตั้งแต่ อดีตชาติจนถึงปัจจุบันวันนี้นะครับคุณได้ไพ่ใบนี้ครับ นับ1นับ2นับ3ได้ไพ่ใบนี้ครับ ยาฮู คุณเจอวารกรรมเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์นะฮะเพราะว่าเป็นหมอผีนะครับกำลังเรื่องคู่อีกแล้วอ่ะเป็นตุ๊กตาดินนะฮะนะถ้าพี่จีนเห็นใกล้ๆพี่จีนจะเห็นเลยเนี่ยเป็นตุ๊กตาดินนะครับแล้วก็สายสิญจน์ผูกเห็นไหมอยู่ในถ้ำที่มีหนามนะครับแล้วก็มีเทียนตายแล้ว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 เรื่องเกี่ยวกับความรักอีกแล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับคู่เรื่องเกี่ยวกับของเรื่องเกี่ยวกับไสยศาสตร์หรือความเชื่อทำให้คุณนั้นแตกแยกกับคนรักอย่างนี้ก็ได้นะครับมีความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้ความรักของคุณมีปัญหาอ่ะนะเอาง่ายๆเลยบ้านสีขาวทั้งหลายคุณมีปัญหาเรื่องความรักนะครับคู่ครองนะคุณอาจจะได้คู่ครองที่ ไม่จีรังยั่งยืนนะครับอาจจะคบได้สักระยะหนึ่ง10 ปีนะครับ5 ปีแล้วมีอาจจะเป็นต้องเลิกลาไม่ว่าจะรักสามเศร้านะครับหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับของเรื่องราวเกี่ยวกับไสยศาสตร์นะหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับความไม่ลงรอยไม่เข้าใจกันโดยรวมแล้วบ้านสีขาวทั้งหมดนะครับจะมีปัญหาเรื่องความรักเรื่องเดียวเลยไม่ว่าจะเป็นรักของคนในครอบครัวก็ตามรักกับเพื่อนๆก็ตามนะหรือว่ารักกับใครก็ตามไม่จำเป็นจะต้องเป็นชู้สาวคุณก็มักจะมีปัญหาโดนรวมตัวกันหักหลังเราอยู่เป็นประจำนะมีความปิดบังมีความคลาดเคลื่อนมีความไม่ยอมนะแล้วก็มีความเรียกว่าอะไร รวมตัวกันเพื่อจะทำร้ายเรานะครับเพื่อนๆอย่างเงี้ยหักหลังเรานินทาเราจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมไหนตอบหน่อยนะเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างจะสะเทือนใจในเรื่องเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลยเนี่ยนะเรื่องความรักในครอบครัวรักคู่ครองตั้งแต่เด็กจนโตนะไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของคนก็ดูเหมือนแตกแยกออกมานะ เขามีครอบครัวกันแม่รักน้องมากกว่าแม่รักพี่มากกว่าเป็นแบบนั้นนะครับน้อยแต่คือจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับรักครอบครัวรักคนร่วมข้างเพื่อนฝูงนะหรือว่ารักที่เป็นคุณแฟนก็ตามนั่นคือเคราะห์กรรมของคุณในชาติที่แล้วจนตามมาติดในชาตินี้จ้า เรียกได้ว่าหนักหน่วงสำหรับบ้านสีขาวเรื่องเดียวล้วนๆเลยคือเรื่องรักนะครับ เหลือเชื่อนะพี่แม่บอกว่าใช่ค่ะรักใครรักจริงนะพี่จีนบอกว่าอกอีแป้นจะแตกอีแป้นนี่มันคือใครอะ นี่มันชีวิตพี่นี่คะนั่นน่ะสิใครเป็นคนจับให้เนาะป่าบักจิ้งค่ะนะตรงมากค่ะบ้านสีขาวนะ พี่แมวศาสิกาบอกว่าใช่ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อะไรนะยอดว่าพี่โดนคำของจริงทุกอย่างเนี่ยโอเคพี่จิบอกหนักหน่วงมากค่ะขอวิธีแก้ด่วนค่ะ <laughs> เรื่องวิธีแก้นะครับนะก็เท่าที่เห็นนะครับน่าจะทำบุญเกี่ยวกับความสว่างเน้นในเรื่องของเทียนคู่นะครับความสว่างเข้าไว้เนี่ยแล้วก็ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่าลืมทำเรื่องเกี่ยวกับดอกไม้นะสำหรับหมอเบิ้ลนะครับนะเรื่องเกี่ยวกับการทำบุญด้วยดอกไม้จะทำให้ชีวิตคู่หรือว่าชีวิตการงานหรือชีวิตเรื่องของความรักจะกลับมาดีขึ้นสวยงามงอกเงยงดงามนะครับเนี่ยเพราะฉะนั้นดอกไม้บวงสรวงบายสีนะครับหรือว่าอะไรแบบเนี้ยถ้าเขามีพิธีกรรมอะไรเราก็ไปร่วมบุญเกี่ยวกับดอกไม้ก็จะทำให้แคล้วคลาดหรือความรักกลับมาดีขึ้นนะครับนะ